พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ aksononlearn กับคุณครูนิวกับวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เอาละคราวนี้เรามาสู่ตอนที่ 5 กันแล้วนะลูกนะนั่นคือเรื่องของวรรณคดีและวรรณกรรม โดยวรรณคดีที่ครูนิวจะพาหนูเดินทางไปดูกันในวันนี้เป็นนิราศเรื่องหนึ่งของท่านสุนทรภู่ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นนิราศที่ดีที่สุดของท่านสุนทรภู่นั่นคือเรื่องนิราศภูเขาทอง ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะลูกนะคุณครูก็จะให้นักเรียนเข้าใจในตัวของชื่อเรื่องก่อนนะลูกนะนิราศภูเขาทองเกิดจากการนำคำสองคำมารวมกันลูกคำแรกคือคำว่านิราศและคำที่สองคือคำว่าภูเขาทอง นิราศคืออะไรลูกนิราศคือกลอนชนิดหนึ่งนะลูกนะที่จะมีเนื้อความหนึ่งคือคร่ำครวญถึงนางผู้เป็นที่รัก และใจความที่สองหรือเนื้อความที่สองลูกจะเป็นการบันทึกการเดินทางว่ากวีได้ผ่านอะไรได้เจอกับอะไรบ้างนะต้องมี2เนื้อความนี้นะลูกนะถึงจะเป็นนิราศที่ครบสมบูรณ์แบบส่วนภูเขาทองไม่ใช่ภูเขาที่โรยด้วยทองหรือเป็นชื่อของอาหารใดๆนะลูกนะแต่ภูเขาทองในที่นี้คือจุดหมายปลายทางของกวีนะลูก เรามาดูเรื่องของลักษณะคำประพันธ์กันก่อน ถ้าเราดูไปดูมาเห็นไหมลูกว่า รูปร่างลักษณะหรือฉันทลักษณ์ของกลอนนิราศเนี่ยมีลักษณะคล้ายนะครับกับกลอน8หรือกลอนสุภาพแต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไรลูกนะสิ่งที่แตกต่างคือกลอนนิราศเนี่ยเราจะไม่ขึ้นต้นวรรคที่1คือเราจะเริ่มต้นที่วรรคที่2หรือที่เราเรียกว่าวรรครับ วรรคที่1คือวรรคสดับนิราศจะไม่มี นะครับส่วนวรรคที่3หรือวรรครองและวรรคที่4วรรคส่งมีตามปกติ นะลูกนะการส่งสัมผัสเหมือนกับกลอนสุภาพทุกประการ และจะลงท้ายบทของนิราศด้วยคำว่าเอ่ยนี่คือลักษณะเด่นของนิราศนะลูกนะอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเริ่มที่วรรครับและจบด้วยคำว่าเอ่ยเนาะต่อมานะลูกนะเรามาดูข้อมูลทั่วไปของนิราศภูเขาทองกันนะครับนิราศภูเขาทองผู้แต่งคือสุนทรภู่นะลูกนะที่เรารู้จักกันดีกวีเอกของโลกนะครับแต่งขณะที่บวชอยู่ แต่เมื่อกี้มีใครจำได้ไหมว่าเนื้อความของนิราศนอกจากบันทึกการเดินทางของกวีแล้วจะต้องอะไรด้วยลูกกล่าวถึงนางผู้เป็นที่รักเอาแล้ว เป็นพระบวชอยู่ทำไมพูดถึงความรักทำไมพูดถึงผู้หญิงทำไมพูดถึงคนรักของตนเองแต่นักเรียนลูกใจเย็นก่อนอย่าพึ่งว่าท่านสุนทรภู่เดี๋ยวเราเรียนกันไปเดี๋ยวคุณครูจะมีลูกจะมีเหตุผลว่าทำไมแม้ว่าท่านสุนทรภู่จะเป็นพระถึงต้องกล่าวถึงนางผู้เป็นที่รักนะลูกนะความเป็นมาของการประพันธ์หรือการแต่งนิราศภูเขาทองลูกประพันธ์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 นะครับประมาณปีพุทธศักราช 2373 ซึ่งช่วงเนี้ยถ้าเราจะดูตามตารางชีวิตของท่านสุนทรภู่นะช่วงรัชกาลที่ 3 จะเป็นช่วงที่ท่านตกต่ำท่านสุนทรภู่เรียกได้ว่าเป็นกวีสี่แผ่นดินคืออะไรลูกคือท่านจะ เกิดในสมัยรัชกาลที่ 1 นะครับรุ่งเรืองในสมัยรัชกาลที่ 2 ตกต่ำนะครับในสมัยรัชกาลที่ 3 และเสียชีวิตในสมัยรัชกาลที่ 4 ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นกวีสี่แผ่นดินนั่นเองนะลูกนะต่อมาแต่งเมื่อเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เมื่อครั้งที่ท่านสุนทรภู่เนี่ยไปนมัสการลูกเจดีย์ภูเขาทองณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื้อเรื่องย่อโอ้โหสุนทรภู่ลูกพายเรือ ได้เก่งมากเพราะว่าไม่ได้ไปคนเดียวต้องบอกว่าไม่ได้ไปรูปเดียวเนาะเพราะตอนนั้นท่านเป็นพระอยู่ใช่ไหมลูกท่านเดินทางไปกับลูกชายหรือหนูพัดได้ผ่านสถานที่มากมายเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นนะเริ่มต้นกันดีกว่าสุนทรภู่เริ่มเรื่องด้วยการปรารภถึงสาเหตุที่ต้องออกจากวัดราชบูรณวรวิหารและการเดินทางโดยเรือพร้อมหนูพัดซึ่งเป็นบุตรชายล่องไปตามลำแม่น้ำเจ้าพระยาลูกผ่านพระบรมมหาราชวังจนถึงวัดประโคนชัยโดยผ่านเส้นทางดังนี้ โรงเหล้าบางจากบางพลูบางพลัดบางโพบ้านยวนวัดเขมาตลาดแก้วตลาดขวัญบางธรณีเกาะเกร็ดบางพูดบ้านใหม่ บางเดื่อบางหลวงเชิงรากสามโคกบ้านงิ้วเกาะใหญ่ราชคามและถึงที่เจดีย์วัดภูเขาทองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยจอดพักเรือที่ท่าน้ำหน้าวัดพระเมรุ ครั้นรุ่งเช้าลูกจึงไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองส่วนขากลับสุนทรภู่กล่าวเพียงแต่ว่าเมื่อถึงกรุงเทพมหานครแล้วได้จอดเรือที่ท่าน้ำหน้าวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร นะพร้อมที่จะเดินทางไปหรือยังลูกใครมีชูชีพใส่ชูชีพเพราะว่าอะไรกฎหมายบอกว่าถ้าจะขึ้นเรือต้องใส่ชูชีพด้วยนะลูกนะแต่คุณครูสัญญาว่าหนูจะไม่ตกน้ำอย่างแน่นอนไปกันเลยลูก เปิดเรื่องมานี่เลยนะตัวอย่างเนื้อเรื่องอันแรกเหตุที่ต้องออกเดินทางนะครับเดือน 11 เสร็จธุระพระวสารับกฐินพินโยโมทนาชุลีลาลงเรือเหลืออาลัยออกจากวัดทัศนาดูอาวาส เมื่อตรุษศาสตร์พระพรรษาได้อาศัยสามฤดูอยู่ดีไม่มีภัยมาจำไกลอารามเมื่อยามเย็น โอ้อาวาสราชบุรณะพระวิหารแต่นี้นานนับทิวาจะมาเห็น เหลือรำลึกนึกหน้าน้ำตากระเด็นเพราะขุกเข็นคนพาลมารานทางอันนี้ก็ได้กล่าวถึงอะไรลูกกล่าวว่าอยู่บวชที่วัดนี้มา3ฤดู3ฤดูคือเวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีลูก3ฤดูก็คือ1ปีนะครับคือ1ปีเนี่ยก็จำวัดหรืออยู่ที่วัดเนี้ยมาก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่วันนี้จำใจต้องออกจากวัดนี้มาเพราะอะไรลูกเพราะว่ามีคนพาลมารานทางก็คือมีคนมาสร้างความเดือดร้อนมีคนมาทำให้ไม่สบายใจเลยต้องออกจากวัดเพื่อไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองที่พระนครศรีอยุธยา อ่ะนี่ก็คืออะไรลูกเหตุที่ต้องออกเดินทางในครั้งนี้เนื้อเรื่องย่อต่อมานะครับเนื้อเรื่องต่อมาที่คุณครูยกมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในครั้งนี้ก็คือการรำพึงถึงความหลังเมื่อครั้งเข้าเฝ้ารัชกาลที่2ถึงหน้าวังดังหนึ่งใจจะขาด คิดถึงบาทบพิตรอดิศร โอผ่านเกล้าเจ้าประคุณของสุนทร แต่ปางก่อนเคยเฝ้าทุกเช้าเย็น พระนิพพานปานประหนึ่งศีรษะขาด ด้วยไรญาติยากแค้นถึงแสนเข็ญ ทั้งโรคซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น ไม่เล็งเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพาในบทนี้นะครับท่านสุนทรภู่ได้กล่าวถึงรัชกาลที่2คำว่าบพิตรนะครับมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ ในที่นี้ก็คือรัชกาลที่2นั่นเองว่าสุนทรภู่เนี่ยคิดถึงเมื่อครั้งที่ได้เข้าเฝ้าพอผ่านหน้าวังก็คิดถึงรัชกาลที่2มากนะลูกนะและตรงนี้ลูกพระนิพพาน ปกติถ้ากษัตริย์เสียชีวิตเราจะใช้คำว่าอะไรลูกสวรรคตใช่ไหมแต่นิพพานจะใช้กับใคร มีคนเดียวเลยลูกพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นการให้เกียรติของท่านสุนทรภู่กับรัชกาลที่2ลูกว่า รัชกาลที่2เนี่ยด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนที่มีพระคุณกับสุนทรภู่มาก พระสุนทรภู่เลยทำไมลูกให้เกียรติกับรัชกาลที่2โดยไม่ใช้คำว่าสวรรคตแต่ใช้คำว่านิพพานคือพ้นจากความทุกข์พ้นจากกรรมต่างๆพ้นจากกิเลสเนาะเลยเลือกใช้คำว่านิพพานนะครับต่อมานะลูกนะ การกล่าวรำพึงถึงความหลัง ที่เข้าเฝ้ารัชกาลที่2ตอนที่2ลูกถึงสามโคกโศกทวินถึงปิ่นเกล้า พระพุทธเจ้าหลวงบำรุงซึ่งกรุงศรี ประทานนามสามโคกเป็นเมืองตรี ชื่อปทุมธานีเพราะมีบัว โอ้พระคุณสูญลับไม่กลับหลัง แต่ชื่อตั้งก็ยังอยู่เขารู้ทั่ว แต่เรานี้ที่สุนทรประทานตัว ไม่รอดชั่วเช่นสามโคกยิ่งโศกใจ สิ้นแผ่นดินสิ้นนามตามเสด็จ ต้องเที่ยวเตร็ดเตร่หาที่อาศัย แม้นกำเนิดเกิดชาติใดๆ ขอให้ได้เป็นข้าฝ่าธุลีนะครับ อันนี้นอกจากจะกล่าวถึงเมื่อครั้งที่ได้เข้าเฝ้ารัชกาลที่2แล้วยังกล่าวถึงที่มาของชื่อจังหวัด นั่นคือจังหวัดอะไรลูก ปทุมธานี ที่ชื่อว่าปทุมธานี เพราะจังหวัดนี้มีอะไรลูก มีดอกบัวปทุมแปลว่าดอกบัวธานีแปลว่าเมือง ดังนั้นปทุมธานีจึงเป็นเมืองหรือเป็นจังหวัดที่มีดอกบัวอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ แม้นกำเนิดเกิดชาติใดๆ ขอให้ได้เป็นข้าฝ่าธุลีแปลว่าอะไรลูก ขอเป็นข้ารองบาทรัชกาลที่2ทุกชาติไป เห็นถึงความจงรักภักดีของท่านสุนทรภู่ไหมลูก อันนี้แสดงให้เห็นถึงคุณธรรมอะไรลูก ความกตัญญูกตเวทีนั่นเอง ต่อมานะครับเป็นตัวอย่างเนื้อเรื่องที่พรรณนาถึงความรัก อันนี้คุณครูขอข้ามไปช็อตที่ขีดเส้นใต้เลยนะลูกนะ อยู่ที่2บรรทัดล่างลูก ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน แปลว่าอะไรลูก แปลว่า แม้ว่าเราจะดื่มเหล้าเข้าไป แต่สุดท้ายเราก็จะหายเมาใช่ไหมลูก แต่ความรักความคิดถึงที่มีต่อนางผู้เป็นที่รัก ต่อให้เวลาผ่านไปแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะทำให้ลูกหายไปได้ ก็ยังคงอยู่ในการเมารักนั้นต่อไปนะ ถ้าเป็นคนธรรมดาพูดเนี่ยก็คงจะไม่เท่าไหร่ใช่ไหมลูก แต่อย่าลืมตอนนี้ท่านสุนทรภู่กำลังทำอะไรอยู่ลูก กำลังบวชอยู่ แต่อย่าลืมลูกอย่าเพิ่งว่าท่านสุนทรภู่นะลูกนะ เดี๋ยวเราติดตามกันไปเรื่อยๆ แล้วหนูจะทราบถึงเหตุผลที่ท่านสุนทรภู่ทำแบบนี้นะลูกนะอ่ะต่อมาเลยนะครับ เนื้อเรื่องย่อเรื่องต่อมาคือ สอนเรื่องต่างๆ ข้อแรกสอนเรื่องการพูด ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา อันนี้ท่านสุนทรภู่กำลังสอนเรื่องการพูดว่าเป็นไงลูก คำพูดเมื่อพูดออกไปแล้ว มันจะเป็นนายเรา เราจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ตามมา ดังนั้นต้องคิดก่อนพูด มนุษย์จะดูดี มนุษย์จะดูไม่ดีได้ แค่คำพูดไม่กี่คำนี้ก็ตัดสินได้นะลูกนะ หรือจะเป็นการสอนอีกเรื่องหนึ่งลูกคือสอนเรื่องการมองคน ถึงบางเดื่อโอ้มะเดื่อเหลือประหลาด บางเกิดชาติแมลงหวี่มีในไส้ เหมือนคนพาลหวานนอกย่อมขมใน อุปไมยเหมือนมะเดื่อเหลือระอา มะเดื่อลูกเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ รูปร่างภายนอกนะลูกเปลือกข้างนอกมีความสวยงามมากแต่พอผ่าดูข้างในมีแมลงหวี่มีแมลงอยู่ในตัวผลดังนั้นก็เปรียบเทียบกับคนที่ข้างนอกเป็นไงลูกข้างนอกดูดีแต่ข้างในร้ายข้างในไม่ได้ดีเหมือนข้างนอกถ้าเกิดจะพูดถึงคำประพันธ์ อีกคำประพันธ์หนึ่งลูกที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันก็คือจากโคลงโลกนิตของกรมพระยาเดชาดิศรนะลูกนะบทที่ว่าผลเดื่อเมื่อสุกไซมีพันภายนอกแดงดูฉันชาติบ้ายภายในย่อมมีแมลงวันหนอนบ่อนดุจดั่งคนใจร้ายนอกนั้นดูงามจะพูดไปในทางเดียวกันลูกคือภายนอกเป็นคนที่ดูดีแต่ข้างในเป็นคนที่ไม่ดีอย่างข้างนอกนั่นเองนะลูกนะ ต่อมาลูกเรามาดูตัวอย่างเนื้อเรื่องบทต่อมาคือสะท้อนถึงความโศกเศร้าของกวีนะซึ่งเข้ากับพื้นที่ที่เดินทางไปถึงพอดีเลยนะลูกนะ มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกยากใจให้สะอื้น โอสุธาหนาแน่นเป็นแผ่นพื้นถึง 42,000 ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนหนามเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอกา ที่น่าสนใจเลยเขาบอกว่าพอถึงที่บางธรณีก็นึกถึงความเศร้าโศกเสียใจที่ทำไมลูกที่ทวีทวีแปลว่าอะไรลูกคูณ2ความเศร้าโศกคูณ2เข้าไปอีกนะลูกนะทำให้นะรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตนี้มันเศร้ามากเข้าไปอีกแม้ว่าแผ่นดินจะหนาถึง 42,000 ก็คืออะไรลูกแผ่นดินเนี่ยหนา 240,000 โยชน์1โยชน์มี
ความยาวเท่ากับ 16 กิโลเมตร หนูก็ลองบวกลบคูณหารดูนะลูกนะว่า แล้ว 240,000 โยชน์เนี่ยมันจะยาวมันจะหนาขนาดไหน
ที่ทำให้ท่านสุนทรภู่ต้องเศร้าโศกเสียใจคือต่อให้แผ่นดินสูงลึกขนาดไหน ก็ทำให้ท่านเนี่ยเสียใจมากนะลูกนะ และสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เหมือนเป็นเคราะห์ร้ายลูกทำให้ ท่านสุนทรภู่เนี่ยถึงกับไม่มีที่จะอาศัยล้วนเป็นหนามที่คอยทิ่มแทงใจเหมือนนกที่ไม่มีรังต้องอยู่ เอกาเอกาคือคำว่าเอก เอกแปลว่าหนึ่งก็คืออยู่เพียงลำพังนะลูกนะแล้วก็มาถึงเนื้อเรื่องนะลูกนะที่กล่าวถึงเหตุผลที่ท่านสุนทรภู่พรรณนาถึงคนรักแม้ยังบวชอยู่ ไปด้วยกันเลยนะลูกนะ ด้วยได้ไปเคารพพระพุทธรูปทั้งสถูปบรมธาตุพระศาสนา เป็นนิสัยไว้เหมือนเตือนศรัทธา ตามภาษาไม่สบายพอคลายใจ ใช่จะมีที่รักสมัครมาศ แรมนิราศร้างมิตรพิษสมัย ซึ่งครวญคร่ำทำทีพิรีพิไร ตามนิสัยกาบกลอนแต่ก่อนมาท่านสุนทรภู่ได้ให้เหตุผลไว้นะลูกนะว่าที่ท่านได้กล่าวถึงนางผู้เป็นที่รักไม่ใช่ว่าท่านมีที่รักนี่เลย ใช่จะมีที่รักสมัครมาศแต่กลับจะต้องทำไมอีกด้วยร้างมิตรก็คือ ไม่มีที่รักแม้แต่เพื่อนก็ยังไม่มีที่กล่าวถึงความรักที่ พรรณนาถึงนางอันเป็นที่รักก็ทำไปตามนิสัยกาบกลอนแต่ก่อนมาคือทำตามขนบที่เคยทำกันมาก่อน โอเคไหมลูกนะเรามาดูบทต่อไปนะครับว่าท่านสุนทรภู่แต่งต่อว่าอย่างไร เหมือนแม่ครัวคั่วแกงพะแนงผัด สารพัดเพียรชนังเครื่องมังสา อันพริกไทยใบผักชีเหมือนสีกา ต้องโรยหน้าเสียสักหน่อยอร่อยใจ จงทราบความตามจริงทุกสิ่งสิ้น อย่านึกนินทาแกล้งแหนงไฉน นักเลงกลอนนอนเปล่าก็เศร้าใจ จึงร่ำไรเรื่องร้างเล่นบ้างเอ่ยแปลว่าอะไรลูกแปลว่าขนาดนะท่านก็เปรียบเทียบว่าเหมือนกับแม่ครัวนี่แหละที่ทำแกงพะแนงทำกับข้าวยังต้องใส่เครื่องใส่นู่นใส่นี่ยังต้องเอาผักชีมาโรยหน้าเพื่อให้อาหารนั้นน่ารับประทานก็เช่นเดียวกับการแต่งนิราศภูเขาทองในครั้งนี้ที่ก็ต้องมีการกล่าวถึงนางผู้เป็นที่รักเพื่อสร้างสีสันให้กับเนื้อเรื่องให้ไม่น่าเบื่ออันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะลูกนะที่คุณครูยกมานะครับที่คุณครูยกมาให้นักเรียนฟังในตัวเนื้อเรื่องนิราศภูเขาทองยังมีการบรรยายเรื่องของธรรมชาติมีสัตว์น้ำมีพืชน้ำมากมายหรือจะกล่าวถึงนะ ชาวมอญลูกว่าเขามีวิธีการใช้ชีวิตมีการไว้ผมแบบไหนถ้าใครอยากที่จะรู้ถ้าใครอยากที่จะอ่านถ้าใครอยากที่จะสัมผัสเรื่องราวในนิราศภูเขาทองนักเรียนสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมเล่มสีเหลืองที่เราคุ้นเคยนั่นเอง เรื่องต่อไปครูนิวจะพาหนูไปดูอะไรไปรู้อะไรอย่าลืมติดตามชมกันคลิปหน้านะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education